เมื่อคืนผมออกเดินทางจากกรุงเทพมาทุ่มห้าสิบนะฮะ เช้านี้ก็มาถึงที่มุกดาหารประมาณตีห้านะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านสนั่นนะฮะเราก็เซ็ตรถกันนะฮะ ก็วันนี้เราจะปั่นไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ วันนี้น่าจะปั่นประมาณสักสี่ห้าสิบโลอะแล้วก็ไปหากางเต็นท์นอนที่กลางทางนะฮะ อากาศกำลังดีนะฮะเช้านี้อยู่ที่มันสิบเจ็ดองศานะฮะ สนั่นบอกว่า จากวันนี้เป็นต้นไปก็ อากาศคงจะลดลงเรื่อยๆนะฮะคืนนี้เราคงนอนหนาวนะฮะ เมื่อเช้าออกจากบ้านสนั่นมาประมาณสิบโมงนะฮะที่ตัวเมืองมุกดาหารนะ ก็ปั่นเส้นนิคมคำสร้อยมา ประมาณสามสิบเจ็ดโลแล้วฮะ ตอนนี้เรามาถึง ทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหล็กแล้วฮะ เดี๋ยวสนั่นจะพาไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหล็กฮะ แต่ก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะนอนที่ไหนเพราะว่าทริปนี้ผมไม่ได้ทำการบ้านผมให้สนั่นนำทางอย่างเดียวฮะ แต่เดี๋ยวก็ว่ากันว่าคืนนี้จะนอนที่ไหนนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงที่อ่างเก็บน้ำ ห้วยขี้เหล็กแล้วนะฮะ บรรยากาศด้านหลังผมนะฮะ อ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหล็กนะครับ ก็ปั่นจากตัวมุกดาหารมาประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด โลฮะก็มาถึงแล้ว ก็เดี๋ยวคืนนี้สนันจะหาที่พักบนเขาด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปนอนกลางเต็นท์กันฮะ เดี๋ยวแวะต้มกาแฟก่อนนะ บรรยากาศสุดยอดมากเลยฮะ วันแรกของทริปนี้นะฮะ ก็อารมณ์ก็จะประมาณนี้ฮะ หลังจากนี้ไปก็คงไม่ได้วิ่งเส้นใหญ่แล้วฮะน่าจะเข้า ถนนในอุทยานแห่งชาติต่างๆฮะที่ มุกดาหารมีอุทยานแห่งชาติเยอะมากเลยฮะ ตอนแรกก็ตกใจนะสนั่นเดินมาที่น้ำนึกว่าเอาน้ำ
น้ำมาต้ม
ใน อ่างเก็บน้ำไปต้มกาแฟ
จากถ้ำนะ
สรุปบอกว่านันบอกไม่ใช่เอาน้ำที่นี่ เอาน้ำที่ล้างมือ <laughs> น้ำโคตรใสเลยว่านัน
ใสดิ
เออใสมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะพาลงไปล้างเท้าหน่อยนะฮะ จะดูว่าน้ำมันใสขนาดไหนฮะ
คืนนี้จะไม่อาบน้ำ
โอ้โห ไม่อาบคืนนี้ไม่อาบหรอก น้ำใสมากเลยอ่ะ เห็นต้นไม้ข้างหน้าไหมฮะขึ้นอยู่กลางน้ำเลยอ่ะ บาบาริสต้าเรานะฮะ แชมป์สามสมัยฮะแต่ไม่ได้แชมป์ชงกาแฟนะ แชมป์เลี้ยงควาย
พอดีวันนี้พาควายมาเที่ยว
เออเออมามามาพาควายมาลงปัก ที่เห็นผมถืออยู่คือถุงเมล็ดกาแฟนะฮะ มากันไม่กี่วันนะแต่เอาเมล็ดกาแฟมาประมาณสักสองโลได้มั้งเนี่ย <laughs> น่าจะมาขายไปดูแววแล้ว เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปเรื่อยๆกันว่ากาแฟที่เอามาเยอะขนาดนี้เอามาเผื่อใครฮะ เเดี๋ยวอีกสองสามวันคงรู้ว่ากาแฟมีประโยชน์ขนาดไหนฮะ มาแล้วนะครับมอคคาพอตฮะ ห่างหายไปนานเลย โหเราไม่ได้กินมอคคาพอตมาปีสองปีแล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้เรากำลังปั่นขึ้นมาที่อุทยานแห่งชาติภูหมูนะฮะ ก็ คืนแรกเดี๋ยวเราจะมากางเต็นท์กันที่นี่นะฮะ ทางก็ปั่นขึ้นเขาไปเรื่อยๆไม่ไม่ชันมากครับไปได้เรื่อยๆฮะ ถนนที่เห็นด้านหน้าฮะก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีเจ้าที่อ่ะ เอามี <laughs> จะบอกว่ามีเจ้าที่ <laughs> สวัสดีครับพี่
ครับผม
จักรยานสองคันพี่กางเต็นท์ครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะกางเต็นท์ที่ผาระเบียงตะวันนะฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คงเช้า ตอนเช้าดูพระอาทิตย์ขึ้นอะแต่วันนี้ไม่รู้จะทันดูพระอาทิตย์ตกไปไม่แน่ใจเลย ทันนะ โอ้สุดยอดมาก ผาระเบียงตะวันที่ภูหมูนะฮะในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ บรรยากาศที่ผาระเบียงตะวันที่อุทยานแห่งชาติภูหมูนะฮะ ก็ ขึ้นมา ดันเนินได้เรื่องเหมือนกันฮะแต่ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะฮะ กางเต็นท์กันในศาลาฮะเพราะว่ากันลมคืนนี้ฮะ เพราะว่าดูท่าทางคืนนี้น่าจะหนาวฮะ กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับตอนนี้มาที่ผาพบรักที่ ภูหมู อุทยานแห่งชาติภูหมูมาดู พระอาทิตย์ตกดินนะฮะ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ผาพบรักฮะที่อุทยานแห่งชาติภูหมูจังหวัดมุกดาหารนะฮะ รอพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ จุดนี้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่ผมกางเต็นท์เมื่อกี้นี้นะฮะอยู่คนละฝั่งฮะ นันพรุ่งนี้พาไปไหน
พาไปเมยวดีไง
อ๋อไหนบอกไหนบอกจะพาไปกังหันลม
ไม่มันมันเส้นทางไปทางโน้นไงก็จะ
ไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้เมวดีก็คือเราต้องผ่านกังหันลมด้วยใช่ป่ะ
ผ่านดิเออเราต้อง
เออโอเค โอ้พระอาทิตย์
อ้อม
พระอาทิตย์ตกแล้ววันนั้น
ตกแล้ว
หายไปแล้วหายรับขอบฟ้าไปแล้ว
เออมันไม่เห็นเราเป็น
เออมันไม่เห็นความสำคัญเราเนี่ยไม่รอเราเลย
อะไรนะ ทำไมล้อไปของมัน
<laughs> เช้านี้ที่ภูหมูนะครับ เมื่อคืนลมแรงมากเลยฮะ ตอนนี้ อากาศอยู่ที่สิบหกองศานะฮะ เมื่อคืนผมนอนขนาดชายกางเกงยีนถุงนอนเอาไม่อยู่เลย พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วนาน พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้ว โอเค เช้านี้นะครับที่ ภูหมูนะ ลมโคตรแรงนะหนาวมากๆเลย เตรียมตัวต้มกาแฟนะฮะ เดี๋ยวสนั่นจัดการต้มกาแฟที่วิวหลักล้านนะครับ กระบวนการนะฮะทำด้วยใจทำด้วยมือเพราะว่าเพิ่งไปเยี่ยวมาเมื่อกี้นี้
อย่าพูดอย่างนั้นเมื่อคืนอาบน้ำมา
เออ เออหลาหลา
เออ เออ
มาแล้วนะครับกาแฟเราฮะต้มมอคคาพอตนะฮะเช้านี้ ที่ผาระเบียงตะวันนะฮะ รอให้คิมมี่นะฮะ มาแล้วคิมมี่ได้แล้วเออมาแล้ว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  สุดยอด
ควบคุมควบคุมแก๊สยากมากนะครับลมแรง
นะ ดูทุ่มยากมาก
โอ้โหเราต้องใช้ทักษะ ชนิดที่แบบ มืออาชีพจริงๆอะครับ
<laughs> ฟังเพื่อนโบด้วยถึงจะกินอร่อย
นี่เป็นไงล่ะ
เออสวยงาม โอ้เสียงกาแฟสุดยอดมากเลย โอเคพอดีคนละแก้ว สวยงาม จัดการซะ สุดยอด ตอนนี้เราเก็บเต็นท์เสร็จแล้วนะฮะก็ กำลังไหลลงจากผาระเบียงตะวันบนภูหมูที่อุทยานแห่งชาติภูสระดอกบัวนะฮะ อยู่ที่นิคมสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะฮะ ก็เดี๋ยวไหลลงยาวๆนะฮะ จากนั้นก็จะให้สนันพาไปกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งครับผมไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนทริปนี้ก็ให้สนันจัดการเรื่องเส้นทางอย่างเดียวฮะ ผมเป็นผู้ตามที่ดีนะฮะ ก็ ช่วงไหลลงก็ต้องระวังหน่อยครับเพราะว่ามันไหลลงยาวๆนะฮะ จอดแวะถ่ายรูปหน่อย ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่จุดฐานทัพเก่าของอเมริกันนะฮะที่ทางลงภูหมูนะฮะ เจ้าที่เขาบอกว่า เคยเป็นจุดขึ้นลงฮอตอนที่สมัยมีสงคราม ช่วงระหว่างเวียดนามกับ ลาวอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ในรายละเอียดผมไม่แน่ใจนะฮะเนี่ยด้านหน้าเนี่ยครับ เหลือซากประมาณนี้ฮะ สภาพที่หลงเหลือที่ฐานทัพอเมริกันฮะก็จะเหลือแค่ตอหม้อประมาณนี้ฮะ นี่คือสภาพที่ผ่านมาประมาณสักห้าสิบปีที่ผ่านมาฮะ สมัยสงครามเวียดนามนะฮะ เดินทางกันต่อนะฮะ ก็พาน้องที่ทหารอเมริกันทิ้งไว้นะไปด้วยนะฮะเดี๋ยวพาน้องไปเที่ยวด้วยทริปนี้ฮะ <laughs> ไม้นันทีไรต้องเจอตุ๊กตาทุกทีเลยว่ะ ไอตัวที่แล้วเราอาบน้ำสะอาดเก็บไว้ที่บ้านเลยเนี่ย
เออเออเออ
โหหน้าตาแม่งพอไอ้นันเลยว่าคุกกี้ก็น่าดูเลย <laughs> เดี๋ยวพาไปด้วยพาไปเที่ยวทั้งทริปเลย ไม่ปล่อยไว้ให้เดียวดายที่ตรงนี้หรอกอ่าน้องแต่ยังไม่รู้ตั้งชื่อน้องอะไร น้องชมพูก็แล้วกัน <laughs> ตอนนี้เรา จะเข้าไปที่อำเภอหนองพอกหนองสูงนะฮะ เดี๋ยวด้านหน้าเราจะไปเจอกังหันลมบนยอดเขานะฮะ ตอนนี้เราจะเข้าไปดูกังหันลมกันนะฮะ ก็จะลุยถนนลูกรังสีแดงเข้าไปนะฮะจากถนนใหญ่ เมื่อกี้ตอนปั่นจักรยานเส้นถนนหลักอะ ก็นับเสากังหันลมด้วยผมนับได้สิบหกตัว แต่จริงๆมันกี่ตัวไม่แน่ใจเพราะว่าภูเขามันบังนะ ว่าไงดำ ว่าไง เดี๋ยวแวะเข้ามาพักที่ศาลาริมทางนะฮะ ไม่ได้ศาลาหรือเป็นกระต๊อบนะ เดี๋ยวให้สนามต้มกาแฟกินหน่อยฮะ เราจะบอกไงว่า ต้มกาแฟให้กินด้วย <laughs>
กาแฟไหมครับ
กินกาแฟกันนะครับ
กาแฟสดกลางทุ่ง
กลางทุ่งที่มีกังหันลมที่
กังหันลม
อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารนะ
ร้านร้านนี้ไม่ได้เปิดง่ายๆนะครับ
เออคือนึกอยากจะเปิดก็เปิดเพราะว่าทำโดยคนบ้าบาริสต้า
จะเปิด
Crazy Barista from มุกดาหาร Province <laughs> โอเค กินกาแฟเรียบร้อยออกเดินทางกันต่อนะฮะ ไป สองโมงครึ่งแล้ว สบายสบายอีกสามสี่ชั่วโมงเหลือเฟือ ตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามาที่อ่างเก็บน้ำห้วยพุงใหญ่นะฮะ อยู่ที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ คืนนี้เราก็จะกางเต็นท์นอนกันที่อ่างเก็บน้ำที่นี่นะฮะเป็นคืนที่สองนะฮะ แล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็ จะออกจากที่นี่เราก็จะไปที่อำเภอเมยวดีนะฮะ ก็เดี๋ยวปั่นเข้าไปสักพักน่าจะไปถึงพอดีมืดฮะ ตอนนี้ผมกำลังอยู่บนสันอ่างเก็บน้ำห้วยพุงใหญ่ที่ หนองพอกนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ ก็คืนนี้เดี๋ยวเราจะหา กางเต็นท์นอนนะดูก่อนว่าจะนอนบนฝั่งหรือจะนอนบนแพด้านหลังที่เห็นนะฮะ เดี๋ยวเราให้ไกด์ผมตัดสินใจเลยไกด์ว่าไง
จะนอนบนฝั่งหรือจะนอนในน้ำ
ให้นอนในน้ำหรือจระเข้นะ <laughs> ได้หมดได้หมดได้หมด
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวดู location ก่อนครับ ดูว่าพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าแล้วมันจะสวยแค่ไหน
โอเคจัดไป
อ่า
ตอนนี้ผมลงมาถึงที่ อ่างเก็บน้ำห้วยพุงใหญ่แล้วนะฮะ แต่เราไม่นอนกันที่สันเขื่อนนะสนั่นมันพาผมบ้าบออะไรไม่รู้ลงเขามา แต่พอลงมาถึง ตรงนี้แล้วคือบอกเลยว่าสุดยอดมากฮะ ก็มืดแล้วเดี๋ยว กางเต็นท์กันก่อนฮะแล้วพรุ่งนี้เช้าให้ว่าอีกทีพรุ่งนี้เช้าน่าจะ วิวหลักล้านอ่ะ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะ ก็กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วฮะ ปัญหาคือไม่มีไฟฮะเดี๋ยวก็จะไปหาฟืนมา ก่อเป็นกองไฟหน่อย ไปนั่นไปหาไปหาฟืนกันไป ไป โอเคแล้วนะได้กองไฟแล้ว ก็ถือได้แสงสว่างจากธรรมชาตินะ เดี๋ยวต้มมาม่ากินกัน ซื้อมาม่าเมื่อกี้ห่อเนี่ย
สามห่อ
เออทำพอพอไหวอยู่เนี่ย
ไว้
เออ
กูกินไม่เยอะหรอก
<laughs> ใส่ไม่ต้องเยอะนะ
เนี่ยใส่ทีละนิด
เออเพราะว่าเราจะอยู่อีกมัน สองสามชั่วโมงอะ ใส่เครื่องปรุงนะฮะ กินให้หมดแล้วนะว้าปองครับ เราไม่กินแล้ว อร่อยไหม
สุดๆเลย
เช้านี้ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยพุงใหญ่นะฮะ เมื่อคืนเรานอนกันที่นี่นะฮะ อากาศเมื่อคืนก็อยู่ประมาณสิบหกองศาแต่ว่าลมไม่ค่อยแรงเหมือนคืนแรกฮะก็หลับสบายๆฮะ เดี๋ยวเราจะนั่งเล่นอยู่ที่นี่ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงฮะจากนั้นเราก็ จะเริ่มออกปั่นไปที่อำเภอเมยวดีที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะวันนี้เรามีกิจกรรมที่จะต้องทำกันนะฮะ รอสนั่นนั่งทอดอารมณ์วาดรูปก่อนนะฮะ บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะครับ ก็ สนั่นวาดรูปไปได้มันชั่วโมงเลยฮะ ก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วฮะ ก็วันนี้เราปั่นออกจากที่ อ่างเก็บน้ำพุงใหญ่นะฮะ ปั่นมาที่อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านอาจารย์เป้าแล้วนะฮะ ก็เราเริ่มทำกิจกรรมกันหลาย ๆ อย่างนะฮะอาจารย์นี่ใครวาดอ่ะ เอาเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ค่อยวาดที่อ๋ออันนี้เราไม่เห็นละ อ่าสวยงามเลย คุณสมบัติของบ้านดินนะบ้านดินที่ทำให้ อุณหภูมิปกติที่ มันร้อนนะมันก็จะลดอุณหภูมิได้ในระดับหนึ่งฮะ
เนี่ยเวลาเราอยู่ในบ้าน
ช่วยประหยัด
เออ
การใช้พลังงานที่มันมีมลภาวะกับโลกนะฮะ
เออประมาณนั้น
ใช่ อ่าแล้วที่
จ้า โอ้
บริเวณ โรงครัวนะฮะ ก็อาหารพร้อมฮะเดี๋ยวคืนนี้เรามีกิจกรรมที่กองไฟกันนะฮะ เตรียมตัวยกธงเปิดงานนะครับ
อ้าวทุกคน ฟังทางนี้ วันนี้จะเป็นวันประวัติศาสตร์ของพวกเรา
ขอจับเชือกขอจับเชือก
เป็นวันที่ วันแรก
ภาวนา
ในปีที่สามของวันที่จะมีการตั้งธงมหาวิทยาลัย Hippie University ครั้งแรกนะครับ ขอพวกเราจงร่วมมือกัน ชูชัยชนะสาม motto ความรัก เสรีภาพ และสันติภาพร่วมกันครับ เชิญพวกเรายกธง
ครับ
เย้
เวียงใช่ไหมเวียงใช่ไหม
เอาไงต่อเอาไงต่อ
เวียงเวียงเวียงฮะเวียงถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเวียงแล้ว
บอกเด้อบอกเด้อ
ถูกแล้วถูกแล้วเวียงถูกแล้วเพราะว่ามันจะตรงเป็นวงเป็นวงกลมเนาะ
เอาดันขึ้นดันขึ้นครับ
เดี๋ยวจะจับกันให้
ต้องไปต้องไปอีกครับต้องไปต้องไปอีกให้มันได้ให้มันได้ ได้ยัง
จะจับไปให้
ด้านนู้นเวียงด้วยด้านนู้นเวียงไปด้านนู้น
ตรงนี้ขอให้ทางโน้นเบี่ยงได้
เอาทีนี้ทางนั้นซุกมา
ขยาย
ทางไหนซุกมา
ตอนนี้งานได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม ก็พวกเราได้นำธงขึ้นเริ่มงานแล้วนะครับ
ไปขึ้นอีกเข้าอีกเข้าอีกเข้าอีก
ก็เราร่วมมือกันนะฮะ
โอเค สูงแล้ว
นี่แหละครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ คืนนี้ผมจะนอนที่งานสองคืนนะฮะมาร่วมงานกับพวกพี่ๆก่อนนะครับ สองวันนี้ก็จะมีกิจกรรมเนี่ยฮะ วาดรูปปั้นดินแล้วก็หลายๆอย่างนะฮะ
แจม ตอนเช้า แต่มัน
ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่บริเวณของอาจารย์เป้านะที่เราจะทำกิจกรรมกันนะฮะ สนั่นพามาดู บริเวณรอบๆนะสนั่นเคยมาที่นี่สองสามครั้งแล้วฮะ แสงเริ่มมืดแล้วนะฮะเดี๋ยว มืดก็คงจะมีกิจกรรมนะฮะ
เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนที่ผมรู้จัก ที่เราได้พบปะด้วยมีแต่คนดีๆทั้งนั้นนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าแล้ว เราก็อยากให้ คนดีๆเหล่านี้ได้ได้ได้มีโอกาสมารู้จักกัน
เช้าวันที่สองนะฮะที่งาน Hippie University นะฮะ ผมตื่นมาประมาณเจ็ดโมงฮะ อากาศเช้านี้สิบห้าองศานะฮะ เมื่อคืนหนาวมากๆเลยฮะ ก็แต่ก็หลับสบายนะฮะ เดี๋ยวไปจอยพวกพี่ๆหน่อยฮะไปดื่มกาแฟตอนเช้าหน่อยนะฮะ บรรยากาศที่จัดงาน Hippie University นะฮะ ที่อำเภอเมวดีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันที่สองก็ทุกคนก็ฟรีสไตล์นะฮะ ทำงานในส่วนที่ตัวเองถนัดแล้วก็ตัวเองรักนะฮะ เช่นเดียวกันกับผมอะที่ผมกำลังถ่ายวิดีโอก็คืองานของผมนะฮะ และเป็นงานที่ผมรักด้วยครับ สองวันสองคืนนะครับงาน Hippie University นะฮะ วันนี้ก็ได้เวลาที่จะบอกลาแล้วนะครับแต่คงมีโอกาสได้กลับมาอีกครั้งฮะ ก็เก็บเต็นท์เก็บอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็วันนี้จะเดินทางกันต่อไปหาที่นอนกลางทางนะฮะ ก็แล้วแต่ว่าสนั่นจะพาไปที่ไหนฮะผม no plan ฮะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากที่บ้านอาจารย์เป้าแล้วนะฮะ ก็วันนี้ผมไม่แน่ใจหรอกว่ากี่โลฮะแต่ว่าให้สนั่นพาไปเรื่อยๆฮะ ก็ไม่รู้ด้วยว่าเส้นทางมันจะขึ้นเขาหรือมันจะอะไรฮะก็สบายๆเพราะใจผมสู้อยู่แล้วฮะ ก็สองวันที่ผ่านมาผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมได้เจอเพื่อนใหม่ๆในกลุ่มโคกหนองนาโมเดล แล้วก็เพื่อนในทีมของ Hippie University นะฮะ แล้วก็ผมได้รู้ความหมายของอ่า Permaculture ฮะว่า Permaculture มันคืออะไรฮะ เพื่อนใหม่ๆมากมายฮะให้ความรู้ผมเยอะเลยฮะขอบคุณสำหรับสองวันสองคืนที่ Hippie University Event นะครับผม ก็เดี๋ยวผมเดินทางไปไปเรื่อยๆนะฮะ เราปั่นออกจากเมวดีร้อยเอ็ดมาประมาณสักสิบโลนะฮะ ตอนนี้เราเข้าเขตจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วนะฮะทริปนี้ก็ประมาณสามจังหวัดนะฮะ
ไปไหนครับ
ไปมุกดาหารครับผมไปไหนอ่ะ
ไม่ไหวครับไม่ไหว
เออ
มาจากไหนอ่ะ
มาจากมุกดาหารครับ
โอ้สวัสดีนะครับ
อ่า see you ตอนนี้เรากำลังปั่นเข้าไปหาที่กางเต็นท์นะฮะ ก็เป็นคืนที่ห้าของเรานะครับ สนานบอกว่าจะผ่านป่ายางอย่างที่เห็นด้านหน้าเนี่ยฮะ ก็ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะว่า อ่า คืนที่ห้าของการกางเต็นท์สภาพ ธรรมชาติจะเป็นยังไงนะฮะ เพราะเราเจอสวยๆมาเยอะมากเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่กางเต็นท์คืนที่ห้าแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยครับ เป็นบ้านญาติสนั่นนะฮะ เดี๋ยวจอดรถแล้วก็ไปสวัสดีญาติสนั่นก่อนนะฮะ บรรยากาศบ้านญาติสนั่นนะฮะที่เราจะกางเต็นท์นอนคืนนี้นะฮะ ก็ สุดยอดครับสุดยอดมากๆเลยพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปรับพระอาทิตย์อีกเพราะว่าเขาเหมารถเราไว้เป็นเดือน
แก
เออเดี๋ยวไปกลับบ้าน
มือแกไม่ค่อยมีดีไม่มีแรงไงแกเกาะไม่ได้แกเลยตก
เออไม่แข็งแรงพอ
ไม่แข็งแรงพอ
นี่ไงต้นอะไรว่ายางอินเดียที่ในปลูกที่สวนเนี่ยใช่ป่ะ
นะ กฐินเทพาครับ
อ้าวกระดิ่งพาเหรอ
เอ่อกฐินเทพาเนี่ยเป็นพืชที่โตไว
เอ้า อ๋อเราก็จะ
นะครับปลูกประมาณสักสิบปีก็สามารถที่จะเอามาสร้างเรือนหรือก็ทำเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ได้นะครับ
แต่ไม้มันเป็นไม้ไม้เนื้อแข็งหรือไม้นิ่ม
เอ่อไม้ปานกลางเนาะ
อ๋อก็คือคือทำที่อยู่อาศัยได้
เออก็คือมันจะมีแก่นด้วยที่อยู่อาศัยได้เลยครับที่ทำที่อยู่อาศัยได้แล้วก็แก่นมันก็สวยมาก
อ่ะ โอเค
หมายถึงว่าลายมันสวยด้วย
โอ้นี่ไม่ได้มานอนเฉยๆเนี่ยมาให้ความรู้เราเรื่องกระไอ้ต้นไม้ด้วยเนี่ย ตอนนี้เราได้จุดกางเต็นท์แล้วนะฮะก็เดี๋ยวไปเอาจักรยานกับเต็นท์มาฮะเราจะ กางตรงนี้เขาเรียกอะไรนั่นประตูน้ำของไอ้อ่างของบึงใช่ไหม กำลังเลือกนะฮะว่าจะนอนบนถนนหรือว่า นอนตรงไอ้ ปูนตรงนี้ฮะปูนตรงนี้มันเป็นประตูระบายน้ำฮะ ก็เดี๋ยวเลือกว่าจะเอาไงฮะแต่ดูแล้วน่าจะนอนตรง ปูนประตูระบายน้ำเนี่ยนะครับ เช้านี้ที่หนองสูงนะครับ เมื่อคืนอุณหภูมิประมาณสิบเจ็ดองศาหนาวแต่หนาวน้อยกว่า สองสาม วันที่ผ่านมา ก็เตรียมตัวเหมือนเดิมฮะ พิถีของพวกเราโต๊ะกาแฟยามเช้าฮะโดยบาริสต้าสนั่นนะฮะ สวิตก็เป็น tester อย่างเดียวนะฮะจริงๆก็คือขี้เกียจนะฮะ แก้วที่สองสำหรับ Suwit แล้วนะฮะ เดี๋ยวตาผมก็จะค้างประมาณสามวันนะฮะ สวยงาม ขอบคุณบาริต้ามือหนึ่งแห่งเมืองไทย แล้วก็เป็นแชมป์โลกที่บุรีรัมย์เอ้ยเป็นแชมป์โลกที่มุกดาหาร
ไม่ ไม่มีหนึ่งก็คือคนเดียว
เออกำลังจะพูดอยู่วันนี้มือหนึ่งนี่คนเดียวนะ
<laughs> คนเดียวนะ
เออเขาเรียกว่า
ไม่ใช่มือมือ
no no competitor ภาษาอังกฤษ
เออเออ
ภาษาไทยคือไม่มีคู่แข่งเลย
ไม่มีคู่แข่ง
คณะกรรมการบอกว่าพอถือบล็อกพอร์ตมามันก็ให้เป็นที่หนึ่งแล้วเพราะไม่มีใครสมัคร
เอางูใส่ตะกร้า ปั่นมาเรื่อยๆ นึก กูเอาไป กูเอาไปมุกดาหารกูก็กินอยู่คนเดียว
เออ
เอ้ยใครวะ ที่ที่ที่จะกินงูกับกับเราอะนะแบบเคยปกติชาวบ้านให้อะเขาก็เอาอยู่แล้วแหละ
เออเออ เออ
เออแต่เราอยากกินด้วย
เออ
นึกนึกได้ว่าเฮ้ยอาอยู่ตรงนี้นี่ว่า
อ่ะเหรอ
เออแต่แต่แปลนวันนั้นเนี่ย เราจะกลับมุกดาหาร นึกไหม
เออ
เออพอได้งูเปลี่ยนแผน
อ๋อว่าจะเพื่อหาหาคนทำให้
เออหาคนทำ เข้ามานี่เลยมาหาอา
เดี๋ยวได้เวลาไปกินข้าวกันนะฮะ ลุงของสนันเขาทำต้มปลาให้ฮะเดี๋ยวเดินไปที่บ้านนะฮะ เดี๋ยวจะได้กินผักปลอดสารพิษนะฮะที่ป้าแกปลูกไว้ที่ทุ่งนานะฮะเมื่อวานได้กินแล้วล่ะ ผักสดๆเลยฮะ
นะอันมะเขือน่ะ
มื้อเช้านะครับจากฝีมือป้านะฮะ
นะ
ก็กินข้าวเช้าเสร็จครับก็ คงจะออกเดินทางกันฮะ วันนี้ก็จะเดินทางอีกประมาณเจ็ดสิบโลเพื่อจะเข้าไปที่ตัวเมืองมุกดาหารนะฮะ ก็ เดินทางจากจุดนี้ฮะที่บ้านญาติสนั่น ที่อ่างเก็บน้ำห้วยม่วง จังหวัดมุกดาหารนะฮะก็คงใช้เวลาเดินทางกันทั้งวันนะฮะ ก็ผมคงจะขอจบทริปการเดินทางเจ็ดวันในครั้งนี้นะฮะ ก็ ครั้งหน้าว่ากันต่อว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะฮะ ก็ผมเริ่มออกเดินทางจากโครงการแก้มลิงห้วยม่วงที่ อำเภอหนองสูงฮะกลับไปที่ตัวจังหวัดมุกดาหารนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการเดินทางครั้งนี้ครับผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับ แล้วเจอกันรอบหน้านะครับผมสวัสดีครับ